นี่บตังอย่างนี้ อาหารเจ้าเหรอ โอ้โห
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันในวันที่ ยี่สิบสอง
มกราคม
มกราคม สองพันยี่สิบหก พี่น้อง กำลังสิหมดเดือนของเดือนปีใหม่ปี สองพันยี่สิบหก แล้วเนาะ ตอนนี้ก็น้องสลาเข้าครัวทอดหมู กินข้าวเช้าพี่น้องทอดหมูตำหมักแตงตำหมักถั่ว กินข้าวเช้าแล้วก็มีขั่วแมงจีซอน แกงไข่ เมนูมื้อนี้มีอยู่สามอย่าง ลุงเพิ่นพา ทีมงานไปต่อ อยู่บ้านน้อยปังเมื่อคืนนี้ ได้มาถ้วยหนึ่ง
ละโลดน้ำมันนะ มันกระเด็น
นี่พี่น้อง ทอดหมู แซ่บๆเลย เนาะมันยังบ่ทันสุกติเฮ้ย เตรียมไว้เลย อยู่ทางนี้
เราเป็นสัก
เป็นอะไร
เอาสุกสุกนุ่มนะบ่เอากรอบ
แล้วแต่แม่ครัวโลดแม่ครัวมักแบบใดก็เอาแบบนั้น
เนาะ สุกนุ่มนะคะจังอร่อย
สุกนุ่มบ่ สุกกรอบไปได อ๋อเจ้าก็เฮ็ดสองแบบ
มันต้องแบบนะผู้เดียวเห็ด
สุกนุ่ม เฮ็ดแบบเดียวเลยเนาะ
จะได้หายไปกิน
อิหยัง
ขวด
กินอิ่มแล้วข้าวต้มนะ
อืมบัดสองกี่บัดคมหนึ่งคนเดียว
โอ้ปาดโต
กินเก่งสุด
โอ้ยอย่ามาใกล้น้ำมันติเฮ้ย
กินปะ อร่อยเดี๋ยวนะ
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
อร่อยมากๆเลยเพิ่นว่า
อร่อยมากๆ
สองอย่างนี่แหละ
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบก็อร่อยมากๆ
กินน้ำเนาะวันนี้เนาะกินข้าวแล้วแล้วเนาะ
ขู่ตัวเองจนหน้าบาดหมด
อือใหญ่แล้วยังขูดเจ้าของ โหด
ใกล้สิฮอดวันเกิดแล้วยังอีกสามมื้อ วันที่ยี่สิบห้ามกราคมก็ครบสามปีสามขวบพอดี
สามปี Happy birthday ด้วย เป็นอะไรมาทำเหตุอะไรเนี่ย
อย่ากัดแขวอย่ากัดแผลอย่ากัดผ้า
เย้ ดีใจอยู่ ดีใจอยู่สิได้เค้ก เหตุอะไรลูกเหตุอะไรเย่ด้วย ลอยอีลอย
อืมพลิกกันนี้ก่อน
เดี๋ยวพี่ได้ก่อนเหรอ
ทอดหมูแซ่บๆพี่น้อง กับข้าวเช้าเฮา หอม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  ตำหมักถั่วหน่อยหนึ่งโอ้คักขนาดตำหมักหุ่งก็ได้ตำหมักแตงก็ดี แซ่บๆเลย ใกล้สิสุกเลยเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องก่อนพี่น้องสิได้ตัก <laughs> ตักหมูขึ้นก่อนบัดนี้ สุกแล้วแหละ เดี๋ยวมึงพอสิตักหมู อย่ามาใกล้เด้อ
ออกมาลูกออกมาเอามาแน่
เออเอาให้กับมันยังอยู่ไกล
แหมเพิ่นอยากกินได้ข้าวก่อนเนาะ วันนั่งกินเหรอ
นะ
น้ำไหลมันแม่น้ำไหลเป็นบ่น้ำไหล
น้ำมันจ้า
น้ำมันไหล
โดย
ฉันกินน้ำมันฉันจะกินน้ำมัน
เว้ยน้ำมันจะกินอะไรอุ้ยมันเกือบใส่
น้ำน้ำหน่อย
อืมตัวนี้บ่ได้
น้ำน้ำให้
เอามามา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ไม่ไม่
ไหนไหมพี่น้อง
ใหม่ๆ
เอาง่ายๆนะเหมือนเอามือ
ทำเอาใหญ่ๆเลยพอ
ปรุงใส่
ปรุงทะเล ก็ให้เอามาปรุงมันได้บ่แม่นสิให้มาถอกใส่
เออ
ทัว ทัว
ไปน้ำมันใหม่ไป ไปใหม่น้ำมัน
มามาเช็ดน้ำมัน
เดือดเดือดโอ้ยคักขนาดเลย แป๊บเดียวสุก ไฟแห้งคักอีหลี
มันร้อนได้ร้อย
แป๊บเดียวสุกแป๊บเดียวสุกไฟแห้งคักขนาดเลย
มาก่อนมันเย็นก่อนลูกมันเย็นก่อน
เออเดี๋ยวพอเอาไปให้
มันยังร้อนลูก
เออเดี๋ยวพอเอาไปให้
มันเย็นก่อน มันยังร้อน
นะ
ไป
ไปใช้พัน ไปข้างในบ่ แซ่บๆน้องแซ่บๆ โอ้ น้ำมันเดือดแห้งสุกไว แกงไข่ นี่พี่น้อง อาหารเช้า ขอโทษขออภัยพี่น้อง อาหารเช้ามื้อนี้ นี่แซ่บๆ แกงไข่ทอดหมู ขั่วแมงจีซอน มากินนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง แซ่บๆแซ่บๆ มีแต่แนวแซ่บๆเลย บ่วง เอาไปโขกไว้ก่อนเนาะ เทมาไว้พี่ก่อน เก็บรถเข้าไว้ให้ลูกชายก่อน ออกมาแล้วก็ปะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี